Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.
สวัสดีครับครับผมพบผมเช่นเคยผมกับรายการ Rakball Live ผมประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า เมษายนนะครับผมวันนี้กับผมป๊อกกี้เช่นเคยผมก็มารับหน้าที่อัปเดตข่าวสารแล้วก็ผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็วันนี้ครับผมผลฟุตบอลนั้นก็ไม่มีนะครับผมเพราะว่าวันนี้ก็พักกันบ้างนะก่อนที่จะมาเตะกันนะในสุดสัปดาห์นี้ครับวันเสาร์และอาทิตย์นี้เยอะแยะมากมายเลยนะเรามาที่ข่าวของเราบ้างดีกว่านะครับผมก็เริ่มที่ข่าวแรกก่อนเลยนะครับผมก็เริ่มที่ฝั่งของเชลซีแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้ครับก็มีการเปิดเผยชุดใหม่นะครับของเชลซีที่จะแข่งขันกันในฤดูกาล สองพันสิบสาม และ สองพันสิบสี่ แล้วนะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็เป็นชุดเหย้านะครับผมนะของโฆษณา Adidas นะครับเขาคงจะจำกันได้นะครับผมที่ทางด้านของนักเตะเชลซีนั้นก็ไปจุ่มสีนะแล้วก็ถ่ายโปสเตอร์ถ่ายภาพกันออกมาผมก็ล่าสุดครับก็ออกมาแล้วนะครับเพราะว่าเป็นชุดเหย้านะครับของเชลซีในฤดูกาลหน้าผมก็เป็นโทนสีน้ำเงินเช่นเดิมนะครับผมแล้วก็มีขอบสีขาวผมแล้วก็จะเป็นคอวีนะครับผมแล้วก็มี ตรงปกคอแล้วก็ตรงแขนเสื้อนะครับผมก็จะเป็นสีขาวสลับน้ำเงินไปนะครับผมอ่ะชุดนี้ก็ถือว่าเป็นชุดที่สวยเหมือนกันนะแล้วก็ยังไงก็ตามนะครับผมก็แฟนฟุตบอลชาวไทยผมก็จะได้เห็นทีมเชลซีครับใส่ชุดนี้ลงสนามที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะในเดือนกรกฎาคมนี้ครับที่เชลซีจะมาเยือนที่ประเทศไทยอย่างแน่นอนนะครับผมก็จะมาในชุดเต็มเลยก็ว่าได้นะครับยังอยู่ที่ข่าวของเชลซีเช่นเดิมนะครับผมก็เป็นข่าวทางด้านของกุนซือมาลาก้านั่นเองครับผมนั่นคือทางด้านของเปเยกินี่นั่นเองนะครับผมก่อนหน้านี้ครับผมก็มีข่าวมาว่าทางด้านของเชลซีนั้นเตรียมตัวนะครับผมที่จะเจรจาทางด้านของเปเยกินี่นั้นมาคุมทัพในฤดูกาลหน้านะครับผมก็มีการไปแอบคุยกับเอเย่นต์ส่วนตัวแล้วนะครับผมแต่ก็ล่าสุดนะครับผมทางด้านของเปกินี่นั้นก็ออกมาปฏิเสธเรียบร้อยนะครับว่าไม่มีทางที่จะมาคุมทัพของสิงห์บลูเชลซีอย่างแน่นอนครับในฤดูกาลหน้าเพราะเขาบอกว่าเขายังมีความสุขกับมาลาก้าอย่างเช่นเดิมนะครับผมเพราะว่าทุกคนก็คงจะเห็นแล้วนะครับผมว่ามาลาก้านั้นในรอบแปดทีมสุดท้ายนะผมในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นเล่นกับดอร์ทมุนด์ได้อย่างดีมากผมแล้วก็เป็นทีมชั้นนำในยุโรปทีมหนึ่งด้วยผมแล้วก็เขาบอกว่าเขายังมีความสุขแล้วก็ยัง happy อยู่กับมาลาก้าต่อไปผมก็ปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อยครับที่จะมาคุมเชลซีนะครับสำหรับเปเยกินี่ในฤดูกาลหน้าครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่อยู่เหมือนกันครับเมื่อวานนี้เองนะครับผมสำหรับในด้านของเวลูนี่นั่นเองนะครับผมหลังจากที่นัดล่าสุดครับที่พบกับเวสต์แฮมนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวนั้นถูกเปลี่ยนออกไปนะจากเกมนะผมก็ออกทำท่าเซ็งๆนะผมก็ทำให้สื่อหลายสื่อผมก็มาตีความกันนะครับว่าทางด้านของเวลูนี่นั้นรู้สึกจะไม่มีความสุขแล้วนะผมกับการที่ได้อยู่กับถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับผมสำหรับ เวลูนี่เองเลยเพราะว่าหลังๆครับเจ้าตัวนั้นก็ถือว่าฟอร์มตกอยู่เหมือนกันครับสำหรับเวลูนี่แล้วก็ถูกโยงนะครับผมจากที่เคยเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะผมก็ออกมาอยู่เป็นริมเส้นนะครับผมก็ทำให้เจ้าตัวนั้นเหมือนไม่พอใจนะผมที่จะต้องเอ่อถูกบทลดบทบาทน้อยลงนะผมแล้วก็เป็นตัวสำรองอยู่บ่อยครั้งนะผมและนอกจากนี้นะผมก็ทางด้านของไมเคิลโอเว่นเลยนะครับผมแล้วก็ทางด้านของเชเลอร์นะครับล่าสุดก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าหนุนนะครับผมให้ทางด้านของเวลูนี่นั้นย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับผมนะครับบอกว่าทีมที่เหมาะสมที่สุดในเวลูนี่ครับก็น่าจะเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงนะผมเพราะว่าเป็นทีมยักษ์ใหญ่นะครับผมแล้วก็เออเป็นทีมที่เงินหนาครับพร้อมที่จะทุ่มค่าเหนื่อยให้กับเวลูนี่ได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเห็นใจเวลูนี่เหมือนกันนะครับจากที่เคยเล่นอยู่หน้าเป้าแล้วก็มาโยกเล่นอยู่ริมเส้นนะครับผมก็อย่างไรก็ตามครับเชลเลอร์ก็ออกมาหนุนให้ลูนี่นั้นย้ายทีมนะผมเพื่อเป็นการติดทีมชาติแล้วก็เรียกฟอร์มตัวเองนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ยังไงก็ต้องตามครับต้องตามติดตามข่าวต่อไปนะครับผมว่าสำหรับเวลูนี่นั้นจะย้ายหรือไม่นะก็ถือว่าเป็นข่าวสะเทือนใจของเด็กแมนยูเหมือนกันนะครับ พูดถึงแมนยูแล้วนะครับผมก็ต้องมาที่ข่าวของหงแดงลิเวอร์พูลบ้างนะครับผมก็ข่าวนี้เลยนะครับผมก็ไปเชื่อมโยงอยู่กับทางด้านของบาร์เซโลนานั่นเองนะครับผมก็คือทางด้านของคริสเตียนเตโยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้นะผมก็ทางด้านของ กุนซือครับโรเจอร์นะผมก็มีข่าวนะครับออกมาว่าเตรียมที่จะซื้อทางด้านของเตโยนั้นมาเสริมทัพในฤดูกาลหน้านะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยสนใจของทางด้านเตโยมาแล้วครั้งหนึ่งครับในช่วงซัมเมอร์ครั้งที่แล้วแล้วก็ถูกปฏิเสธออกไปเพราะว่าล่าสุดครับทางของเตโยนั้นก็ออกมาเรียกร้องครับเพราะว่าทางด้านของบาร์ซ่านั้นผิดเงื่อนไขสัญญานะครับผมที่ตกลงไว้กับเจ้าตัวนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวนั้นอยากลงให้กับบาร์ซ่ามากกว่า ยี่สิบ นัดนะครับแต่เจ้าตัวนั้นได้ลงน้อยกว่าแล้วก็เป็นสำรองซะเยอะนะครับผมก็ทำให้เจ้าตัวนั้น อาจจะมีการพูดคุยนะผมในการเรื่องขอย้ายทีมนะผมแล้วก็มีทางด้านของลิเวอร์พูลนั้นอาจจะเป็นเต็งหนึ่งครับที่จะคว้าตัวคริสเตียนเตโยนะดาวรุ่งของบาร์ซ่านั้นมาร่วมทัพในฤดูกาลหน้าด้วยนะครับ พูดถึงลิเวอร์พูลครับก็ยังอยู่ที่ข่าวหนึ่งนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นข่าวร้ายเหมือนกันนะครับผมสำหรับแฟนหงส์นะครับนิดนึงนะครับแฟนหงส์ชาวไทยนั่นเองนะครับผมก็เนื่องจากครับทางด้านของโรเจอร์นะครับผมก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าทางด้านของลิเวอร์พูลแล้วผมที่จะมาเยือนทีมชาติไทยครับในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมก็ เป็นข่าวร้ายครับเมื่อทางด้านของหลุยส์ ซัวเรสนะผมจะไม่มาร่วมทัพด้วยนะเพราะว่าทางด้านของโรเจอร์นั้นบอกว่าทางด้านหลุยส์ ซัวเรสนั้นต้องมีฟุตบอลแข่งขันอีกนะครับในเดือนมิถุนาแล้วก็อยากให้เจ้าตัวนั้นได้พักผ่อนนะผมไม่ต้องมาทัวร์ pre-season ในเอเชียนะก็ทำให้ทางด้านของหลุยส์ ซัวเรสนั้นอาจที่จะไม่ได้มาเยือนทัวร์เอเชียรวมถึงประเทศไทยด้วยในครั้งนี้นะครับผมใครที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลก็คงออกการเซ็งๆกันนะนะเพราะว่าอยากจะเห็นทางด้านของศูนย์หน้าตัวเก่งของลิเวอร์พูลครับนั่นคือหลุยส์ ซัวเรสนะผมแต่ถ้าหลุยส์ ซัวเรสไม่มานี่ผมว่านะแฟนลิเวอร์พูลคงจะแบบ เสียดายนะเสียดายกันจริงๆเลยข่าวต่อไปนะครับผมวันนี้เรามาปิดท้ายที่ข่าวของนักเตะคนนี้เลยนะครับผมถือว่าเป็นนักเตะที่สุดยอดคนหนึ่งครับนั่นคือทางของเนย์มาร์นั่นเองนะครับผมก็มีข่าวรายงานมาล่าสุดนะครับผมว่าเจ้าตัวนั้นเตรียมที่จะไปถกสัญญากับบาร์เซโลนานะครับผมหลังจากที่จบฟุตบอลคอนเฟเดเรชันนะผมในเดือนกรกฎาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับผมก็ทางด้านของเอเย่นครับเนย์มาร์นั้นก็ออกมาเปิดเผยครับว่าเจ้าตัวครับเนย์มาร์นั้นเตรียมที่จะบินไปพูดคุยครับกับสโมสรยักษ์ใหญ่นั่นคือบาร์เซโลนานะผมหลังจากที่จบฟุตบอลคอนเฟเดเรชันนะผมในเดือนกรกฎาคมนี้เพราะก่อนหน้านี้ครับเพื่อนร่วมทีมนะในบาร์ซ่าในบราซิลก็มีหลายคนก็ชักชวนเนย์มาร์นะครับมาร่วมทัพนะในฤดูกาลหน้าผมก็อาจจะเป็นที่สนใจแล้วครับตอนนี้ครับเพราะว่าเนย์มาร์นั้นก็ชื่นชอบบาร์เซโลนาเป็นอย่างแน่นอนแล้วนะครับผมก็ทำให้ตอนนี้ครับบาร์ซ่ากับเนย์มาร์นั้นก็จะได้มีการพูดคุยกันเกิดขึ้นครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้อะไรก็ตามครับก็ต้องติดตามข่าวต่อไปนะครับผมว่าทางด้านของบาร์เซโลนาจะซิลยอดนักเตะอย่างเนย์มาร์นั้นมาร่วมทัพได้หรือไม่นะก็ต้องติดตามดูนะก็ถือว่าถ้าได้มาร่วมทัพอีกคนหนึ่งก็ถือว่าเป็นอาวุธที่น่าติดตามนะถือว่าเป็นอาวุธที่ร้ายแรงคนหนึ่งเลยครับสำหรับเนย์มาร์นะครับ อ่ะวันนี้ข่าวสารของเราครบถ้วนแล้วนะครับผมวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับอ่ะวันนี้ปิดท้ายเช่นเดิมนะครับผมก็อย่าลืมครับติดตามข่าวสารเราได้ที่เว็บไซต์ Rakball ดอทเน็ต แล้วก็เพียงแค่แชร์ข่าวของเรานะครับผมก็ได้รับเสื้อยืดเท่ๆไปใส่ฟรีๆเลยนะครับผมอ่ะใครเป็นแฟนอย่าลืมครับประชาสัมพันธ์นะผมใครที่เป็นแฟนแมนยูแล้วก็แฟนเชลซีนะผมวันนี้ครับวันแรกครับผมก็เตรียมที่จะจับจองซื้อบัตรกันได้แล้วนะผมที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผมก็บัตรของแมนยูก็มีราคาตั้งแต่ สี่พัน นะครับผม สามพัน สามพันห้าร้อย พันหนึ่งประมาณนี้แหละนะ ยังไงก็เข้าไปดูได้ครับไม่แน่ใจนะครับผมเนี่ยก็มีเริ่มจะเตะกันในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมก็ถือว่าจัดชุดใหญ่มานะครับเป็นการฉลองครบรอบ แปดสิบ ปีนะครับผมของบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่ด้วยนะครับอ่ายังไงก็ตามครับรีบไปจับจองกันได้นะผมสำหรับแฟนเชลซีและแฟนแมนยูนะครับวันนี้คงหมดเวลาของผมแล้วนะผมยังไงเดี๋ยวมาพบกับผมได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้กับรายการรักบอลร้ายสวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump. You really